กับสกอร์ที่ออกมา1-1ทำให้ทีมขอนแก่นยังแข็งแกร่งอยู่ในบ้านอะไรคือจุดเด่นของทีมขอนแก่นครับ
ผมว่าจุดเด่นคือแฟนบอลครับแฟนบอลในสนามมาให้กำลังใจกันเยอะครับครับผม
ด้วยการที่เก็บได้1คะแนนทำให้สถานการณ์หนีตกชั้นเนี่ยยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะรู้สึกเครียดไหมครับกับสกอร์ที่ออกมาผลการแข่งขันวันนี้
ครับ ผมว่าผลการแข่งขันวันนี้ก็รู้สึก ผิดหวังครับทุกคนผิดหวังแฟนบอลผิดหวังครับ ครับผม
สนามทีมของขอนแก่นเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเลย
ครับ
คิดว่า เป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่า มันก็อย่างที่เห็นเลยครับมันก็เราก็ไม่ได้เปรียบในบ้านแล้วก็คือมันก็50-50ครับในบ้าน
ถามว่าขอนแก่นยังดีพอที่จะเล่นอยู่บอลลีกสูงสุดไหมครับ
ผมว่าพวกเรายังดีพอครับครับผม แต่สิ่งไหนที่เราผิดพลาดหรือ เราทำได้ไม่ดีเราจะกลับไปแก้ไขแล้วกลับมาสู้กันใหม่ครับทุกๆเกมไม่มีคำว่าง่ายในไทยลีกครับผม
ขอ พูดถึงแฟนบอลขอนแก่นที่มาเชียร์วันนี้หน่อยครับ
ครับวันนี้ต้องขอโทษแฟนบอลขอนแก่นยูไนเต็ดที่เข้ามาเชียร์ในสนามหรืออยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ ผมรู้ว่าทุกคนผิดหวังและเสียใจผม ในนามนักเตะ ผมในนามตัวแทนเนี่ยผมอยากจะบอกว่า ผมก็ผิดหวังและพวกผมก็ผิดหวังและเสียใจไม่น้อยกว่าแฟนบอลทุกคนครับผม แล้วเราจะกลับมาสู้กันใหม่ครับจะทำให้ดีกว่าเดิมครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ